เรียกว่ายังเปิดให้พสกนิกรกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง โดยมีพสกนิกรเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงความไว้อาลัย โดยล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่ม ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้ควงคุณแม่แก้ว เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้โพสต์ภาพที่มาในชุดเรียบร้อยสีดำ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า น้อมกราบพระศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ส่งสติกเกอร์หัวใจสีขาว พร้อมกดไลค์ให้แบบรัวๆ